かなと 思いますけどね。
To the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
さあ、来て日本としては
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
対応でき ないで すよね。さあ シ ュート。ベッカムへ。
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
ここ は 対応します。裏ないんですよね。
Is this really happening?
これに集中してペースを抑えてるんですね。なるほ ど。
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
さあマドリー・サマルティン、早くもいってん差。どうですよ。
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
フ ランスはここクリアで難を逃れます。
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้แน่นอนครับพาทุกคนมาดูนักเตะใหม่ที่หลังจากอัปเดตวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับผมขอเริ่มต้นด้วยนักเตะที่ถูกเพิ่มเข้ามาในกิจกรรม Daily Game นะครับหรือว่ากิจกรรมยิงจุดโทษนะครับผมเนี่ยเปิดตามล่าไปหลาย ไอ ดี นะครับสุดท้ายกว่าจะได้เนี่ยไปได้ ไอ ดี ที่แบบว่าตุนไว้ดองไว้ยังไม่ได้เปิดเลยสักครั้งนะครับเปิดครั้งแรกก็ได้เลยผู้แตกแปลกใจมากนะครับ ทาการ์ด Showtime ก็จะเป็นนักเตะในช่วงเวลาปัจจุบันนะครับ ตอนนี้กองเต้อายุ สามสิบสาม ปีนะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรแน่นอนฮะ กองเต้เป็นนักเตะที่ค่อนข้างตัวเล็กแต่แต่พริกขี้หนูนะครับผม สไตล์จะเป็น box to box นะครับ ยืนได้ ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ booster เม็ดแรกก็จะเป็น Dueling นะครับ เป็น booster ท้าดวลนะครับ แล้วก็พี่โคใส่สกิลพิเศษมาให้ด้วยนะครับ ก็คือสกิลพิเศษป้อมปราการ Fortress นั่นเองนะครับอ่าสกิลนี้ก็จะทำงานแบบ Passive Skill นะครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นว่ามันไปเพิ่ม motion ไปเพิ่มอะไรที่เราเห็นได้ชัดเจนนะครับ มันจะไปเพิ่มศักยภาพเรื่องของเกมรับตามเงื่อนไขในครึ่งหลังด้วยนะครับ สิ่งที่เราอาจจะต้องคิดก่อนเลยนะครับ ก็คือว่าเราจะเอาเขาไปยืนแบบไหนนะครับผมตามแผนที่เราใช้นะครับ อาจจะยืนเป็น ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ อาจจะตั้งเป็น defending นะครับ deep line หรือว่าปล่อยอิสระนะเดี๋ยวแบบไหนเหมาะกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับนะครับ ยืนทั้ง ดี เอ็ม เอฟ แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็อาจจะไปตั้ง individual selection เนี่ยตามเหมาะสมตามสถานการณ์แล้วกันนะครับ ว่าเออจะตั้งเป็น defending ตั้งเป็นเอ่อ attacking ตั้งเป็น deep line ตรงไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะกด auto ไปถ้าตาม pattern ค่าพลังเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ คือค่าพลังอาจจะดูสเกลไม่สูงนะครับ แต่หลายคนก็บอกว่า โอ้โห ค่าพลังไส้ในโคตรสวยนะครับผมกองเต้เนี่ยค่าพลังไส้ในสวยตั้งแต่ร่างเก่าๆ ตั้งแต่ตอนอยู่เชลซีแล้วนะครับผม คือจะเป็นกลางรับสไตล์ที่แบบนี้แหละ box to box นะ แต่ว่าค่าพลังไส้ในเกมรับจะค่อนข้างดีมาก แต่ผลรวมของค่าพลัง overall เนี่ยอาจจะไม่สูงนะครับ เพราะว่าค่าพลัง overall มันจะดูหลาย ๆ ด้านประกอบกันนะครับผม กองเต้เป็นกลางรับที่ตัวเล็กแต่ข้อดีของตัวเล็กคือมีความคล่องตัวสูงนะครับ แต่ค่าพลังการเลี้ยงบอลครองบอลล่างนี้เนี่ย แปดสิบ เจ็ดสิบหก แปดสิบสี่ นะครับ passing ก็ประมาณหนึ่งนะครับผม แปดสิบสี่ แปดสิบสอง passing นี่เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ค่าพลัง overall ไม่สูง เพราะว่า ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยจะดู passing เป็นหลักด้วยเหมือนกันนะครับ แต่จุดเด่นของกองเต้นะครับที่เราบอกว่าค่าพลังไส้ในสวยก็คือค่าพลังเกมรับนะครับ เกมรับ สี่ อย่างนะฮะ awareness เนี่ยทะลุไป หนึ่งร้อย เลยนะครับผมปฏิกิริยาความว่องไวต่อเกมรับ การเข้าปะทะบอล หนึ่งร้อยหนึ่ง เอาดิ โอ้โห แล้วก็ความดุดัน เก้าสิบเก้า ช่วยเกมรับ เก้าสิ เก้า มันมี booster มา สอง อันนะ Dueling เนี่ยมันจะไปเพิ่ม defending กับ tackling อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องปลดล็อกไอ้ไอ้ความดุดันกับ engagement เนี่ยมันถูกกดไว้อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เพดานตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปใส่ booster เม็ดที่ สอง หรือว่า boost ของโค้ชช่วยปลดล็อกตรงนี้นะครับ ค่าพลังตรงนี้ก็จะขยับเกินถึง ร้อย เหมือนกันนะครับ ความเร็วนะครับ speed เนี่ยแปดสิบหก speed ต้น แปดสิบสอง นะครับ เตะแรง เจ็ดสิบเจ็ด แต่จัมป์เนี่ยตัวเล็กด้วยนะครับ แล้วก็จัมป์น้อยด้วยนะครับเนี่ยเจ็ดสิบเก้าเท่านั้นเองนะครับ ความแข็งแกร่งนี่เป็นจุดอ่อนของกองเต้เพราะตัวเล็กเนี่ยยิ่งตัวเล็กแล้วยิ่งมีความแข็งแกร่งน้อยด้วยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เดี๋ยวตอนเล่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับ balance ทรงตัว เก้าสิบ ก็เพิ่มความคล่องไปด้วยนะครับผมแล้วก็ stamina ความอึด เก้าสิบสาม นะครับผมผมบอกเลยนะครับว่าค่าพลังของกองเต้เนี่ยสามารถปรับได้หลายอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันจะไปเด่นเรื่องของเกมรับนะครับ แต่ด้านอื่นๆเนี่ยมันจะ เกือบจะเป็นจุดด้อยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกี่ยค่าพลังหน่อยนะครับ มันก็เลย หนึ่ง กดค่าพลังไว้สูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับผมสองนะครับเรากระจายค่าพลังได้หลายแบบนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะกระจายเกมรับนะครับไปเรื่องของ speed ไปเรื่องของความคล่องนะครับ เพิ่ม dribbling ก็ถึง tight position เก้าสิบ ทำได้เหมือนกันนะครับ เพิ่ม passing ก็ได้นะครับ เป็นเหมือนตัวเป็นตัวเปิดบอลจ่ายบอลเป็นตัวสร้างสรรค์เกมไปด้วยในตัวเลยเห็นความคล่องไปแล้ว ก็แล้วแต่นะครับมันมันอัพได้หลายแบบนะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมจะลองอัพแบบนี้นะครับ ผมจะลด aerial strength นะครับผมไหนๆก็ไม่ใช่เป็นจุดเด่นแล้วนะครับ เป็นจุดอ่อนด้วยซ้ำ <laughs> ลดลงเหลือ หก ไปเลยนะครับผมแล้วก็เอาไปใส่ที่พละกำลังเรื่องของความเร็วเว้ยนะครับอย่าลืมลด passing หน่อยนึงด้วยนะครับผม passing จากเดิม แปด นะครับผมก็ขอลดลงเหลือ หก นะครับเพื่อเอา progression point ขึ้นมานะครับตัว box to box นะครับ passing ถ้าให้ผมเลือกผมจะเอาไปใส่อย่างอื่นเรื่องของความอึดพละกำลังความเร็วเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเราจะเพิ่ม lower body strength นะครับผมเป็น สิบสอง นะครับนะก็จะเป็น หก สี่ สี่ สิบสอง หก สิบสาม หก สี่ สี่ สิบสอง หก สิบสาม อันนี้คือแบบของผมนะ แล้วก็มันสามารถอัพได้หลายแบบนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับผมหลายคนจะลองอัพไปอัพมาดูก็ได้นะครับ ผมก็จะทำแบบนั้นเช่นกันนะครับ แต่ถ้าอัพแบบนี้นะครับผมเราจะได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง แบบไม่ต้องใส่ booster เม็ดที่ สอง ด้วยนะครับนี่ฮะดูค่าพลังข้างในหลังจากที่เราอัพแบบนี้เราลดที่ passing นะครับผมก็จะเหลือ แปดสิบสอง แปดสิบ นะครับผมแล้วก็ลด defending ด้วยถึงแม้ว่าเราลดไปเห็นไหม เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหนึ่ง เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า ถึงแม้เราลดไปเนี่ยค่าพลังตรงนี้ สี่ อย่างก็ยังดูแบบ หนึ่งร้อย เกือบทะลุ หนึ่งร้อย อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปใส่ booster เม็ดที่ สอง อีกมันก็ขึ้นไป หนึ่งร้อย อีกนะครับผมแต่เราได้ speed ขึ้นมาเป็น เก้าสิบเอ็ด นะครับ เป็นสีฟ้าไปเลยนะครับ แล้วก็ได้ความอึดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ Box to Box เนี่ยใช้พลังกายเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมส่วนตัวผมจะให้ความสำคัญเรื่องของ lower body strength ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ ทีนี้ booster เม็ดที่ สอง อย่างที่บอกไว้นะครับผมไอไอ defending ที่เราลดไปอะครับ ถ้าเกิดคุณเปิดได้ค่าพลังไอ booster ที่มันไปเพิ่ม defending โดยตรงนะครับผมมันก็จะไปปลดล็อกบางอย่างให้ไป หนึ่งร้อย ด้วยนะครับ อันนี้ผมเปิดได้ defending นะครับ ชื่อมันอาจจะตรงตัวไปไปเพิ่มค่าพลังเกมรับนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันก็จะไปเพิ่มแค่ awareness ที่ผมอยากให้มันปลดล็อก เก้าสิบเก้า ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะหาที่มันไปเพิ่ม tackling นะครับ การเข้าปะทะบอลนะครับ หรือว่าความดุดันด้วยนะครับ จริงๆ ไอ้ booster ที่ผมอยากได้นะครับ ผมของกองเต้เลยนะ ก็คือ shutdown ครับผม Shutdown นะครับ น่าจะเป็น booster ที่เหมาะสมมากๆนะครับ แต่ว่าก็กดไปหลายรอบเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ shutdown นะครับ ผมไปได้ Hard Worker Hard Worker จริงๆก็โอเคเหมือนกันนะฮะ เป็นมดงานนะครับ เป็นผู้ทำงานหนักนะครับ มันก็จะไปเพิ่มเรื่องของพละกำลังนะศักยภาพ แล้วก็ที่สำคัญคือไปเพิ่มเกมรับด้วยนะนี่ มันจะไปเพิ่มความดุดันนะครับ ทะลุเป็น หนึ่งร้อย นะครับ อ่ะ สรุปเรื่องของ booster เม็ดที่สองนะครับผมจริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ มันก็สามารถอัพไปได้หนึ่งร้อยหนึ่ง ได้เหมือนกันแหละนะครับ แต่เพียงแต่ว่าใส่ไว้ก็เน้นอันที่มันไปปลดล็อก defending สี่ อย่างตรงนั้นให้มากที่สุดแล้วกันนะครับ เช่นพวก shutdown dueling นะครับผมหรือว่า defending ก็ได้นะครับ ส่วนสกิลที่ติดตัวมานะครับผมก็มี double touch มาอยู่แล้ว cut behind turn นะครับผมแล้วก็มีสกิล pass อย่าง one touch pass through passing มานะครับ แล้วก็ weighted pass ด้วยนะครับผมสกิล passing ค่อนข้างครบเลยนะครับ ถึงแม้ว่าค่าพลัง pass อาจจะไม่ใช่เป็นจุดเด่นนะครับผม ส่วนสกิลเกมรับนะครับก็จะมี man marking นะครับ อันนี้สำคัญเลยโดยเฉพาะในจังหวะที่เราต้องการให้เขาไปประกบฝั่งตรงข้ามในบางสถานการณ์นะครับ sliding tackle ครับผม สกิลพิเศษอย่าง Fortress ป้อมปราการอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็สกิล Fighting Spirit นะครับ สกิลเกมรับเนี่ยก็จะยังขาดสกิล blocker นะครับ blocker เนี่ยก็เป็นสกิลที่สำคัญเมื่อเรากด match up ดักทางส่งบอลดักทางยิงประตูอะไรนะครับผมว่า box to box เนี่ยใส่ไว้สำคัญมากๆนะครับผมมันมีหลายครั้งที่เราจะต้องตั้ง deep line ลงไปช่วยเซนเตอร์นะครับ แล้ว sole control ก็ใส่เข้าไป Aerial Superiority นะครับผมเป็นสกิลแก้ขัดที่แก้ไขปัญหาเรื่องของตัวเล็กแล้วก็ค่าจำน้อยนะครับ แต่ก็อาจจะเพิ่มไม่ได้มากนะครับแต่ใส่ไว้ก็ดีแหละ
さあマドリー・チャマルティン、早くもいってん先制と幸先いいですね。
เอาละในเมื่อเรารู้แล้วว่าจุดแข็งจุดอ่อนของกองเต้นะครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยเราก็ควรจะนึกภาพออกแล้วนะครับว่า
この仕掛けていきます。マドリー・チャマルティンとしては止められちゃいましたけどもね、
การเล่นในสนามเนี่ยครับกองเต้ก็จะเน้นเรื่องของอะไร
抜けてくればもうチャンスだったんですけどもね。
หนึ่ง เน้นเรื่องของการเคลื่อนที่ครับผมการเคลื่อนที่ขึ้นเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกนะครับผมเพราะตามสไตล์ box to box ก็จะมีจังหวะที่ดันขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ
スルーパスを狙う。さあカウンターだ。さあ勝負です。
และใช้
シュッシュッ。
ค่าพลังความสามารถของเกมรับนั่นแหละนะถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวะที่เติมเกมรุกขึ้นไป
攻撃はチームとしての約束事になってるんでしょうね。
ใช้ความสามารถเรื่องเกมรับเนี่ยบางทีมันก็เสียบอลกลางทางนะครับหรือว่าจะต้องเข้าไปปะทะตัดเกมคู่แข่งเมื่อเราบุกขึ้นไปแล้วเสียบอลกลางทางไอตัว
シェフチェンコ、今日に
box to box ที่มีทักษะแบบนี้ก็จะช่วยเราได้เป็นอย่างดีนะครับสองเมื่อเราตั้งรับนะครับเขาจะวิ่งลงมาวิ่งลงมาไวแค่ไหน
ドリブルで上がる。ね。
ยืนแค่ไหน ยืนต่ำแค่ไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับการตั้งตำแหน่งเรา
スコールス、
แล้วก็ขึ้นอยู่กับการตั้ง
カンテ、
individual selection ด้วยนะครับว่าตั้ง
このスルーパスは通りません。
deep line หรือตั้ง defending มากแค่ไหน
シーンを作られてしまいますよね。
ในช่วงต้นเนี่ยผม ไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับผมให้เขาเคลื่อนที่แบบอิสระนะครับก็จะสังเกตได้ว่า
向こうはカウンター得意なんで、狙ってる部分もあるんでしょうし、
ถึงแม้จะตั้งเป็นดี
ボールを奪われた時の守備の意識がものすごく高く
เอ็ม เอฟนะ ปรับตำแหน่งเป็นดี เอ็ม เอฟ นะครับแต่คือ ถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้ง
ライカールト、
deep line หรือไม่ได้ตั้งอะไร defending เลยครับผมก็มีหลาย
ボールはメッシへ。
ๆ ครั้งที่
アディショナルタイムいっぷんです。
เคลื่อนที่ขึ้นสูงตามจังหวะของเกมนะครับผม
リュディガーへ
ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับผมจังหวะของเขา
お願いします。はい、よろしくお願いします。
ใช้ความคล่องให้เป็นประโยชน์นะครับผมกองเต้เนี่ยเป็นนักเตะที่ตัวเล็กนะครับมีสกิล double touch มีเรื่องของค่าความสามารถในการไปกับบอลได้ประมาณนึงเลยนะครับแถมมีสกิล
さあご覧 のようにゲームはすでに始まっております。やはりこの序盤
pass เนี่ยครบเครื่องเลยนะครับเป็นเหมือน
止められないですよね。いや、動き出しのタイミングもバッチリでいい崩しでしたよね。
ตัว ทำเกมที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับเป็นตัวประสานงานนะครับผมระหว่าง
ディフェンスとしてはあれだけできないですよね。
ตัวรับกับตัวรุกของเราได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าเรื่องของการยิงทำประตูนะครับหรือว่าเรื่องของการ ทะลุทะลวงไปด้วยตนเองเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงนะครับเขาเป็นเหมือนตัวที่คอยปิดทองหลังพระนะครับคอยเชื่อมเกมซะมากกว่าในเวลาที่เราเล่นเกมรุกนะครับ เพราะฉะนั้นการรีวิวกองเต้เนี่ยจะไม่มีคลิปจังหวะการทำประตูสวยๆการยิงประตูสวยๆให้รับชมกันแน่นอนนะครับผมถ้าไม่ได้เติมขึ้นไปเป็นจังหวะที่ลุ้นพอทำประตูได้แล้วก็คนไม่ต้องฝืนให้เขายิงไกลนะครับผมไม่ต้องไปใส่ skill พวกไอ้ยิง long range shooting อะไรพวกนั้นนะครับผมว่าอาจจะไม่จำเป็นหรืออาจจะไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะครับแต่ก็แล้วแต่ความชอบนะบางคนก็ชอบให้เขาเคลื่อนที่อิสระเติมขึ้นไปมีลุ้นจังหวะทำประตูจากยิงไกลบ้างมี double touch อยู่แล้วใช่ไหมก็ใส่ long range shooting นะ double double touch ยิง stunning อะไรพวกนี้จากนอกกรอบเขตโทษแบบนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็ใส่ long range shooting นะถ้าใครชอบจังหวะแบบนี้ <laughs> แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ผมพยายามเล่นและนึกภาพเก่าๆนะครับที่เคยใช้กองเต้ในภาค PES นะครับผมกองเต้ตอนอยู่เชลซีนะครับผมเป็นตัวที่มีค่าพลังเกมรับแบบนี้เลยค่อนข้างสวยมากนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเกมมันยังไม่สามารถที่จะไปตั้ง defending ตั้ง deep line อะไรได้นะครับก็คือให้มันเคลื่อนที่ตามอิสระนะครับหรืออย่างมากก็ตั้งเป็น ดี เอ็ม เอฟ หรือยืนต่ำๆหน่อยเนี่ยก็ช่วยเกมรับได้ดีนะครับแต่ค่าพลังเกมรับของกองเต้ถึงแม้ว่าจะมีค่าพลังเกมรับ สี่ อย่างที่ค่อนข้างสวยมากๆนะครับผมแต่ผมลองให้เขาเล่นแบบกลางรับคนเดียว ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยถ้าคุณจะตั้งให้เขายืนกลางรับคนเดียวนะครับผมก็ หนึ่ง อาจจะต้องตั้ง deep line ตั้ง defending นะครับไม่ให้เขาเติมเกมรุกเพราะว่าเป็น box to box อยู่แล้ว สองนะครับต้องยอมรับว่าเขาตัวเล็กมากนะครับผมจังหวะการเข้าปะทะนะครับแล้วกลางรับเนี่ยมันก็มีหลายครั้งนะครับถ้าเกิดเราตั้ง deep line เนี่ยมันจะลงไปช่วยเซนเตอร์นะครับถ้าเกิดโดนลูกเปิดโหม่งหรือว่าจังหวะกระแทกเนี่ยจะค่อนข้างเสียเปรียบมากๆดังที่เราเคยพูดไปในเรื่องของสรีระนักเตะนะครับผมว่าตัวใหญ่ตัวเล็กมีผลมากแค่ไหนนะครับสังเกตว่านักเตะตัวใหญ่ๆอย่างเวียล่าฟันบุยเตนนะครับจะได้เปรียบเวลาจังหวะเข้าเบียดเข้าปะทะเข้าแย่งบอลเข้าดึงเสื้อดึงเหนียวดึงลังนะครับผมกองเต้จะเสียเปรียบเอามากๆเลยนะครับผมความอึดก็มีจำกัดเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะเป็น box to box นะครับค่าพลัง stamina สูงประมาณนึงนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะเพิ่มเอ่อ lower body strength เพิ่มขึ้นไป มาพอสมควรแล้วนะสำหรับการอัพแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดแมตช์ไหนถ้าเราไปเล่นอีเวนต์แล้วถึงช่วงต่อเวลาพิเศษมีหมดเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะฟิตหัวเขียวนะครับเพราะว่าเขาวิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเวลาเว้นแต่เราตั้ง defending หรือ deep line นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมเองนะครับผมถ้าเล่นกลางรับคนเดียวนะครับผมไม่แนะนำเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเราจะไปตั้ง defending หรือหรือตั้งเป็น deep line ก็ตามนะครับผมมันก็จะกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ยจะเสียเปรียบจังหวะเข้าปะทะแล้วกลางรับถ้าเกิดว่าเสียบอลกลางทางเนี่ยครับผมหลุดเป็นแผงเลยนะเซนเตอร์ดันขึ้นพอดีเลยนะครับผมถ้าจะตั้งให้กองเต้มีประโยชน์มากที่สุดนะครับควรจะเป็นแผนที่เล่นกลางรับสองคนนะครับยังไงก็คงต้องมี The Destroyer หรือไม่ก็ Anchorman นะครับเป็นยัวตัวยืนปักหลักคอยค้ำอยู่แล้วก็อาจจะตั้ง กองเต้เนี่ยให้เคลื่อนที่อิสระนะครับหรือถ้าต้องการ
ここまでまだ動きはありません。
うん、監督も決断しきれない 部分があるのかもしれないですね。
รักษาสกอร์ก็ตั้ง defending หรือ deep line เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ในเมื่อกองเต้ตัวเล็กนะครับเราก็ใช้จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่
延長戦に行けば一枠出るので、使ってもいいんじゃないかなと思いますけどもね。
ดึงเรื่องของความคล่องออกมา นักเตะตัวเล็กนะครับผมก็จะมีความคล่องในตัวนะครับแล้วเขามี double touch ด้วยนะครับมีค่าพลังการไปกับบอลการเลี้ยงบอล
さあ一 人で持っていく。ここは
อาจจะไม่สูงแต่ว่าเวลาจังหวะเล่นจริงๆนะครับผมนักเตะตัวเล็กจะดูแล้วมีความ smooth มีความคล่องในการเลี้ยงบอลไปกับเท้านะครับผมมีหลายๆจังหวะที่ผมสามารถพลิกบอล
スペースを使う。
もう一回。
ได้เปลี่ยนจังหวะของเกมได้โดยใช้กองเต้นะครับพลิกหมุนพลิกซ้ายพลิกขวาแล้วจ่ายออกจังหวะให้เพื่อนนะครับ
さあフランス、貴重な先制点を決めました。
อันนี้คือช่วงท้ายเนี่ยผมตั้งเป็น deep line นะครับผมแล้วก็เล่นกลางรับคนเดียวเนี่ยถามว่าโอ
やっぱり先制点を取ると。
ベッカムへ。
เคไหมก็โอเคนะครับนี่คอยดักบอลได้นะครับคอยสกัดบอลได้นะครับคอยเข้าปะทะบอลได้
ここは対応します。裏へのスルーパス。
นะครับปฏิกิริยาการเข้าบอลก็ค่อนข้างดีค่อนข้างไวเหมือนกันนะ
フランスがメンバーチェンジを行っているようです。
そうですね。
ครับผมแต่ก็อย่างที่บอกไปถ้าเป็นจังหวะที่
このタイミングでの交代は内心に困りませんからね。
ต้องเบียดไหล่ต่อไหล่นะครับหรือว่าวิ่งตามนะครับ
早めにうん、時間かけずに攻めたいですよね。
อาจจะลำบากหน่อยๆนะครับจังหวะการสับขาอาจจะเสียมีเสียเปรียบหน่อยๆนะครับ
メッシからファンニステルロイ、
ผมก็เลยปรับมาให้เป็นการเล่นแบบอิสระเหมือนเดิมนะครับคือ
奪います。ヌネス、今のはキーパーの跳ね返りを見事ゴールに。
เอ่อจะมึงจะขึ้นก็ขึ้นมึงจะลงก็ลงนะครับแต่เราจะต้องมีตัวค้ำอยู่นะครับผมว่าแบบนั้นน่ะ
グバルディオル、攻撃面でも貢献のできる選手です。
เหมาะสมที่สุดแล้ว และเราไม่ต้องไปสังเกตนะครับผมว่าเขาเล่นเป็นยังไงนะครับปล่อยให้เขาเล่นตามธรรมชาติ
シュート。
บางทีเราไม่ได้บังคับ cursor เนี่ย
スペースを狙う。ディフェンス、これを読んでいた。
เอไอก็จะบังคับตามปกตินะครับตามจังหวะของบอล
ルベン・ネベス。
ตามจังหวะตามรูปเกมนะครับผมตามค่าพลังเกมรับเกมรุกนะครับแบบนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับแต่ถามว่าความรู้สึกมันเหมือนกับตอนภาค
このパスを防ぎます。
PES หรือเปล่าที่เราบอกว่าเอ้ยกองเต้เนี่ยมันเป็นเหมือน
スペースへいました。
เอ่อมาเกเลเล่เป็นน้องชายของมาเก
スルーパスを出す。カンテ、流れを止めます。
เลเล่เลยนะครับผมคือ คล้ายๆกันคือตัวเล็กเหมือนกันเล่นตำแหน่งเดียวกันนะครับผมแล้วโอ้ความสามารถก็คล้ายๆกันคือมาเกเลเล่ก็มีค่าพลังเกมรับที่สูงนะครับผมและมีความคล่องในตัวมี
ボールを下げてやり直します。
double touch ด้วยคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็ยังมีความรู้สึกว่าคล้ายๆกันเหมือนกันนะใครที่ใช้โค้ชมาเกเลเล่ร่าง epic อยู่นะครับผมก็ถ้าเกิดอยากได้อารมณ์แบบนั้นนะครับกองเต้คล้ายๆกันเลยนะครับแทบจะ
フランスはまだ選手交代枠を残しています。
ไม่แยกไม่ออกเลยนะครับว่าใครคือกองเต้ใครคือมาเกเลเล่เผลอๆใครมีสองตัวนะครับเอามายืนคู่กันดูซิจะเป็นยังไง
かなりいい試合をしてますからね。
カンテ、このボールをカットします。
<laughs> แต่อย่างไรก็ตามครับผมเกรดของกองเต้คือนักเตะจะว่าเป็นนักเตะฟรีก็ใช่นะครับเพราะว่าอยู่ใน Daily Game เนี่ยสเกลค่าพลังมันไม่เหมือนกับนักเตะที่เราต้องใช้ทองเปิดมาในแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับผมแต่
フランスはここクリアで難を逃れ、さあ笛が鳴りました。道
ถามว่าเป็นตัวฟรีที่ดีที่สุดในแพ็ค Daily Game หรือเปล่า
フランス、プレッシャーの 高い
เรื่องนี้ผมว่าต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่เลยนะครับ
前後半、延長も前後半戦ってこのドラ
เพราะว่านักเตะแบบนี้ มันจะไม่ใช่นักเตะที่โดดเด่นตอนที่เราเล่น เพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับการทำประตู หรือเกมรับมากนักนะครับผมเป็นตัวที่ปิดทองหลังพระจริงๆ อันนี้ต้องใช้เวลานะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไปรบเดี๋ยว <laughs> กดติดตามทุกช่องด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
メッシ、今日ワン アシストです。これはファウルの判定。
I strive just to say I'm alright.
さあカウンターを仕掛けます。
And for the first time in a long time, I'm alright.
ません。スコールズ。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
カンテ からメッシ。抜け てくる。
Some things are not the same as they were a year ago.
ベン ホ
But all will be okay. I'm